ม้าออกแล้ว ขณะนี้อลิสาเป็นตัวนำ ขวัญใจปีโป้ที่สอง ขณะนี้อลิสายังคงเป็นตัวนำ ขวัญใจปีโป้ที่สอง แชมป์มอคค่าที่สาม ต่อไปเป็น ซุปเปอร์โบว์และสีมงคล ขณะนี้อลิสา เป็นตัวนำคู่กับขวัญใจปีโป้ แชมป์มอคค่าที่สามที่โค้งป้าย10ออกทางตรง ขวัญใจปีโป้ เป็นตัวนำอลิสาที่สอง แชมป์มอคค่าที่สามที่ป้าย9อลิสาเป็นตัวนำขวัญใจปีโป้ที่สองแชมป์มอคค่าที่สามอลิสายัง ขวัญใจปีโป้ 1 2 3ผลการแข่งในเที่ยวที่สองแชมป์มอคค่าหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง1 นาที 9.73 วินาที ขวัญใจปีโป้หมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่ง1 นาที 9.95 วินาทีอลิสาหมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง1 นาที 10.13 วินาที